สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Top 10 Thailand จะขอนำเสนอเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขพิมพ์ประภามณฑลให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ยังมีหลายคนสงสัย และสอบถามกันมาว่า พระเครื่องของหลวงปู่ศุขพิมพ์ประภามณฑลนี้มีกี่พิมพ์กันแน่และออกวัดไหนบ้าง วันนี้ Top 10 Thailand จะนำเสนอ เพื่อความกระจ่างของเพื่อนๆนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของ Top 10 Thailand ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน เรามาเริ่มกันที่พิมพ์แรกนะครับ เป็นพิมพ์ยอดนิยม และเป็นที่รู้จัก ของคนที่เล่นพระเครื่องในวงการ อย่างกว้างขวางนะครับ คือ พระเหรียญหล่อพิมพ์ประภามณฑล ข้างรัศมี ซึ่งในพิมพ์นี้เองจะมีทั้งแบบมีรัศมีและไม่มีรัศมีนะครับ โดยดูจากด้านข้างขององค์พระนะครับจะมีเส้นขีดกับไม่มีเส้นขีด พระพิมพ์ประภามณฑลรัศมีเป็นพระปางขัดสมาธิเพชรอยู่ในซุ้มเรือนแก้วสองชั้น โดยมีรัศมีเป็นเส้นประภามณฑล ซึ่งมีเส้นฉับพลันรังสีแสดงเป็นเส้นขีดรัศมีภายในซุ้มเรือนแก้ว และทรงประทับนั่งอยู่บนบัลลังก์บัวคว่ำบัวหงาย ซึ่งกลีบของบัวมีลักษณะเป็นแบบบัวแหลม และมีเส้นกั้นอยู่กลางของบัลลังก์ ส่วนลักษณะที่น่าสังเกต มีดังต่อไปนี้นะครับ พระเกศแบ่งออกเป็นช่อง มองมีร่องเว้น มีต่อมเมารีตรงกลางปลายพระเกศเป็นตุ่มแหลมชนเข้าในเส้นประภามณฑลรัศมี พระเนตรข้างขวาแลดูสูงกว่าด้านซ้ายเล็กน้อยนะครับ มีเส้นรัศมีติดให้เห็นที่กรอบซุ้มเรือนแก้วชั้นนอกด้านขวามือด้านบน พิมพ์รัศมีจะมีเส้นรัศมีแสดงเป็นเส้นขีดทั้งสองข้างองค์พระเลยนะครับ ช่วงล่างของพระกรข้างขวาจะเทลาดเอียงต่ำลง กลีบบัวกลีบบนสุดขวามือเราจะอยู่ห่าง ไม่ชนติดฐานอาสนะ กลีบบัวล่างสุดขวามือเราเป็นกลีบที่นูนขึ้นกว่ากลีบอื่นและมีเส้นคมตรงสันกลางกลีบ และกลีบบัวล่างสุดซ้ายมือเรามีปลายแหลมไปชนขอบของซุ้มนะครับตามรูป กลีบบัวกลีบบนสุดด้านซ้ายมือเราจะชนติดกับเส้นอาสนะ จุดสังเกตเพิ่มเติมนะครับคือเส้นกลางของฐานบัวจะเอียงเทลาดลงมาทางขวามือของเรา ส่วนการพิจารณานอกเหนือจากนี้นั้นก็คือการพิจารณาธรรมชาติของผิวกับเนื้อมาประกอบในการพิจารณานะครับ และในพิมพ์นี้เองยังมี อีกพิมพ์หนึ่งที่ไม่มีรัศมีนะครับถือเป็นพิมพ์ที่2ในแบบพิมพ์เดียวกัน และในพิมพ์แบบไม่มีรัศมี ยังมีแบบแม่พิมพ์อื่นที่แตกต่างกันออกไปอีกนะครับดังรูป มาถึงแบบพิมพ์ที่2นะครับ เรียกว่า พิมพ์ตัดชิด ตามประวัติในอดีตจะนิยมเช่าหามากกว่ารุ่นมีประภามณฑลเสียอีกนะครับ เพราะเป็นรุ่นที่มีหลักฐานยืนยันว่าออกจากวัดปากคลองมะขามเฒ่าโดยตรง การหล่ออาจจะไม่คมมากนัก การสร้างรุ่นตัดชิด แบบเบ้าประกบ แล้วนำมาตัด ซึ่งรอยตัดนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยนะครับ คือขอบข้างจะมีรอยเกยกันไม่เสมอและมีรอยตะไบ และทราบมาว่าจะมีแค่ตัดชิดพิมพ์กลางและตัดชิดพิมพ์เล็กเท่านั้นไม่มีพิมพ์ใหญ่ เพราะองค์พระจะไม่ใหญ่นัก พิมพ์กลาง จะมีรัศมีแต่ถ้าเป็นพิมพ์เล็กจะไม่มีรัศมีนะครับ และยังมีพิมพ์ประภามณฑล ออกวัดโคกหม้อ ซึ่งมีลักษณะตามรูปนะครับปัจจุบัน ค่านิยมเช่าหา หลักแสนขึ้นไปนะครับในพิมพ์นี้ เรียกว่าพิมพ์ประภามณฑลออกวัดโคกหม้อ ต่อมาเป็นพิมพ์ประภามณฑลข้างอุนะครับ จุดสังเกตคร่าวๆดูที่เส้นซุ้มทั้งสองเส้น จะดูสวยงาม คมชัด ด้านข้างองค์พระจะมีตัวอุอยู่สองข้างเลยนะครับ สังคติแยกเป็นสองเส้น พระพักตร์ ออกรูปไข่ มีเส้นขีดระหว่างฐานบัว และจุดสังเกตด้านหลังจะมีการจานยันคมชัดลึกมากนะครับสำหรับพิมพ์นี้ อีกพิมพ์นะครับที่มีความคล้ายกันคือพิมพ์ประภามณฑลข้างยัน จุดสังเกตด้านข้างองค์พระจะมีอักขระยันอยู่ทั้งสองด้านนะครับ เป็นจุดแยกแยะ สำหรับพิมพ์ข้างอุและข้างยัน ด้านหลังจะมีการจานอักขระเช่นกัน ต่อมาเป็นพิมพ์ประภามณฑลออกวัดนกนะครับ จุดสังเกตดูที่ร่องซุ้ม ด้านบนมีเส้นรัศมีและร่องซุ้มจะคมชัดลึกมากนะครับในพิมพ์นี้ มีเส้นสังคติที่นูนเด่นชัด มีเส้นเกินนูนขึ้นมาทางด้านขวาองค์พระ ด้านหลังมีจานยันคมชัด อีกพิมพ์หนึ่งที่สวยงามนะครับ เรียกว่าพิมพ์ประภามณฑลบัวบาน ลักษณะที่ฐานมีลักษณะเป็นกลีบบัวบานแตกต่างจากพิมพ์อื่นอย่างชัดเจน เส้นสายลวดลายของรายละเอียดล้วนแต่เป็นเส้นเรียวบางอ่อนช้อยนะครับงดงามมากสำหรับพิมพ์นี้ ซึ่งปัจจุบันหาชมได้ยากครับ อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ พิมพ์ประภามณฑลบัวตุ่ม ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ ที่ฐานบัวมีลักษณะเป็นเม็ดกลมนูนเป็นตุ่มๆการนั่งไขว้ขาขององค์พระคล้ายรูปกากบาท มาถึงอีกพิมพ์ที่หาชมได้ยากนะครับ เรียกว่าพิมพ์ประภามณฑลบัวเม็ดหลังยัน จุดสังเกตที่ฐาน มีบัว5เม็ดเรียงกันสวยงามชัดเจนนะครับ ส่วนด้านหลังเป็นเส้นยันและอักขระ มีลักษณะนูนนะครับ เส้นยันจะคมชัด ส่วนเส้นที่ฐานด้านหน้าจะเป็นเส้นตรง ต่อมาเป็นอีกพิมพ์นะครับที่นิยมกันมากเหมือนกัน คือพิมพ์ประภามณฑลออกวัดหัวหาด วัดหัวหาดหรือวัดพิกุลงามมีความสัมพันธ์กับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เพราะในช่วงระยะเวลาที่หลวงปู่สุขยังมีชีวิตอยู่หลวงปู่ได้เดินธุดงค์มาปรากฏใต้ต้นสมอที่วัดหัวหาด เพื่อจำพรรษา ปัจจุบันต้นสมอนี้ก็ยังอยู่ พิมพ์นี้มีประวัติแน่นอนนะครับ เป็นพิมพ์ที่สวยงามคมชัดลึกอีกพิมพ์หนึ่งนะครับสำหรับพิมพ์ออกวัดหัวหาด มาดูอีกพิมพ์นะครับ ชื่อว่า พิมพ์ประภามณฑลหลังยันนูนออกวัดดอนตาล ซึ่งพระพิมพ์นี้มีประวัติแน่นอนว่าหลวงปู่สร้างแจกจ่ายเมื่อคราวฉลองมณฑปวัดปากคลองมะขามเฒ่า ปีพ.ศ. 2464 คนรุ่นเก่าเรียกว่าพระรุ่นยกมณฑป แต่คนสมัยนี้ไม่รู้ประวัติความเป็นมามักจะเรียกกันว่า พระพิมพ์หลังยันนูนหรือไม่ก็เรียกว่าพระหลวงปู่สุขออกวัดดอนตาล ต่อมาเป็นพิมพ์ประภามณฑลออกวัดส้มเสี้ยว พิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์ที่นิยมเล่นหากันในปัจจุบันมากนะครับ พิมพ์ทรงสวยงาม ฐานบัวจะเป็นบัวฟันปลานะครับ จะแตกต่างจาก พระพิมพ์อื่นๆ ด้านหลังก็มีการจารอักขระ พุทธม้วนโลกนะครับในด้านหลัง เส้นซุ้มจะคมชัดเจนมากในพิมพ์นี้นะครับ มาดูพระพิมพ์อีกชุดหนึ่งเป็นพระหล่อประภามณฑลออกวัดคลองขอมนะครับ เหรียญหล่อประภามณฑลพิมพ์ทรงครุฑ ของหลวงปู่ศุขท่านปลุกเสกเอาไว้ มีหลักฐานพยานยืนยันอย่างชัดเจน เพราะคนทันร่วมยุคนั้น มีหลายท่านที่กล่าวถึงประวัติรุ่นนี้บันทึกเอาไว้เป็นหลักฐาน ที่พบกันบ่อยมีพิมพ์ทรงครุฑ และพิมพ์ทรงบัวเล็บช้างข้างอุนะครับ พิมพ์นี้จะหล่อเป็นแบบมีหูในตัวนะครับ ซึ่งแตกต่างจากพิมพ์อื่นๆ สวยงามคมชัดกระทัดรัดมากครับรุ่นนี้ และนี่คือทั้งหมดของเหรียญหล่อพิมพ์ประภามณฑลหลวงปู่ศุขนะครับ ที่นิยมเล่นหากันอยู่ในปัจจุบัน ทาง Top 10 Thailand ได้รวบรวมนำมาให้เพื่อนๆได้ชมประมาณ 28 แม่พิมพ์นะครับ หากเพื่อนๆท่านใดมีข้อมูลหรือ มี พิมพ์อื่นๆที่ทาง Top 10 Thailand ยังไม่ได้กล่าวถึง อย่าลืมคอมเมนต์กันมาที่ด้านล่างนะครับ และขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆในคลิปถัดไปอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Top 10 Thailand ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ